การลงมือการทำร้ายกันไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ควรแก่การประณามเป็นเรื่องความชั่วความเลวไม่ควรแก่การทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นเรียกว่าผลของการกระทำหรือวิบากใครกระทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเราทำแบบไหนคือพูดจาดีแบบไหนเราย่อมได้รับวาจาดีนั้นกลับมาเราพูดจาไม่ดีแบบไหนเราย่อมได้รับวาจาไม่ดีนั้นกลับตอบแทนกลับคืนมามันเป็นเรื่องทางโลกทางธรรมตามปกติตามเหตุตามปัจจัยตามเหตุและผล
จากกรณีที่พยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองค่ะ ได้ถูกญาติผู้ป่วยทำร้ายร่างกายตบหน้าไปสองครั้งนะคะ เพราะว่าเอ่ยเตือนไม่ให้นำเด็กเนี่ยเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู จนได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้า ซึ่งขณะนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อย ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางดร.ธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็ได้สอบถามประกอบกับภาพวิดีโอกล้องวงจรปิดแล้ว พบพยาบาลถูกตบเข้าที่กกหูสองครั้ง และพยายามหลังมืออีกหนึ่งครั้งแต่ไม่โดน ขณะนี้มีการลงบันทึกประจำวันไว้ แต่อยู่ระหว่างรอผลการตรวจร่างกายไปประกอบพยาบาล มีความเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แก้วหูกระทบกระเทือน มีการอักเสบ และมีเรื่องของการได้ยิน มีความคลาดเคลื่อน ต้นคอยังปวดอยู่ นอนไม่หลับเพราะมีอาการปวดหูด้วยทั้งนี้ยังมีอาการฟกช้ำบริเวณใบหน้าจะใช้เวลารักษาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่ที่อาการรุนแรงคือแก้วหูอักเสบ ต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูกไปประเมินและทำการรักษา เรื่องที่เกิดขึ้นเธอได้รับการกระทบจิตใจพอสมควร เริ่มมีภาวะเครียด ซึ่งจะต้องให้จิตแพทย์เข้าไปดูแลอีกทีหนึ่งส่วนทางด้านพันตำรวจเอกวีพงษ์กงแก้วผู้กำกับสภ.เมืองระยองได้เปิดเผยว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วเป็นชายอายุ สี่สิบหก ปี ทำงานอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง และทางเจ้าหน้าที่ได้รับตรวจบาดแผลพยาบาลที่ถูกทำร้ายแล้ว ต่อมาค่ะคุณผู้ชมทางพนักงานสอบสวนก็ออกหมายเรียกพร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น และทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ หากไม่มาพบตามหมายเรียก สาม ครั้งก็จะขอศาลออกหมายจับคาดว่าผู้ก่อเหตุก็น่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวนเร็วๆนี้ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอาจารย์เบียร์ก็ออกมาให้แง่คิดถึงเรื่องดังกล่าวพูดไว้ได้ดีมากลองไปฟังกันดูค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้ที่สำคัญที่สุดคือ เราทำงานในองค์กรใดก็ตามโดยเฉพาะองค์กรบุคลากรทางการแพทย์ วันนี้ก็มีข่าวเนาะเมื่อวานนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจที่เรื่องพยาบาลโดนโดนตบหน้า ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็มีด่าพยาบาลไปใช่ไหมด่าหมอด่าพยาบาลด่าหมดโดนกันหมดทั่วหน้า เรื่องการบริการใช่ไหมหลายอย่าง การลงมือการทำร้ายกันไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ควรแก่การประณามเป็นเรื่องความชั่วความเลวไม่ควรแก่การทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นเรียกว่าผลของการกระทำหรือวิบากใครกระทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเราทำแบบไหนคือพูดจาดีแบบไหนเราย่อมได้รับวาจาดีนั้นกลับมาเราพูดจาไม่ดีแบบไหนเราย่อมได้รับวาจาไม่ดีนั้นกลับตอบแทนกลับคืนมามันเป็นเรื่องทางโลกทางธรรมตามปกติตามเหตุตามปัจจัยตามเหตุและผล ดังนั้นอยากจะฝากหมอกับพยาบาลทุกๆคนในโรงพยาบาล ที่เนี้ยศิริราชว่าให้เราเนี่ยพยายามศึกษาหลักธรรมเยอะๆแล้วช่วยกันในการบอกหลักธรรมแก่กันและกันให้มีความใจเย็นเข้าใจมันเจอคนมากมายโอกาสที่เราจะทำใจได้มันเหนื่อยความเหนื่อยความยากลากเวรลากเวลาสติสตังสัมปชัญญะการพักผ่อนน้อยมันเป็นบริบทที่เราเพราะบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอแต่ขอให้เราตั้งเจตนาในใจว่าเราทำอาชีพนี้ด้วยความเมตตาสงสารต่อคนทั้งหลายในโลก อย่าทำเพราะเป็นวิชาชีพในการได้เงินได้ทอง ถ้าทำแบบนี้เราจะอดทนอดกลั้นกับอะไรได้ยากมากแต่ถ้าเราทำทุกอย่างด้วยความเมตตาสงสารต่อคนที่ป่วยไข้ในโลกนี้ ไอ้การกระทำเนี่ยกับเจตนาเนี่ยจะรักษาเราจะรักษาจิตใจเราจะรักษาหน้าตาผิวพรรณเราให้เราเนี่ยแสดงออกด้วยความเมตตาคนไข้จะรับรู้ได้เลยแม้เราจะหน้ามุ่ยนึ่งตึงขนาดไหนแต่เขาจะเห็นใจเลยเลยว่าเราเนี่ยทำด้วยความเมตตาจริงๆแต่ตอนเนี้ยมันแค่รู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแออ่อนเพลียเท่านั้นเองดังนั้นขอฝากไว้ว่าให้ทำด้วยความเมตตาสงสารต่อคนไข้ให้มากอย่าเกิดความเดือดดาลอย่าเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนอย่าเกิดความโกรธความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายต่อคนไข้เพราะอะไรเราทำอาชีพด้วยความเมตตาบวกกับเราต้องสงสารเขาว่าเขาป่วยเขาไม่ได้ปกติร่างกายที่ป่วยบางทีมันหงุดหงิดง่ายมันพูดจาไม่ดีง่ายเพราะเขากำลังป่วยยิ่งต้องเข้าใจมากกว่าใครต่อใครเพราะเราเรียนรู้มาว่าเวลาอาการป่วยมันเป็นยังไงเวลาความล้าความเพลียมันเป็นยังไงเวลาไข้ขึ้นอาการทุกอย่างมันจะไม่ปกติเป็นยังไงยิ่งต้องเข้าใจคนให้มาก ดังนั้นอยากจะฝากบุคลากรทางการแพทย์ให้มีสติสัมปชัญญะในการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเอาคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลเยอะๆเพราะเราต้องอยู่กับคนต้องเข้าใจสัจธรรมสัจจะความจริงว่าทุกคนมันป่วยมันเดินสู่ความเสื่อม ส่วนผู้ป่วยเองก็ตามต้องมีสติสัมปชัญญะว่าบุคลากรทางการแพทย์มันมีน้อยเขาอุตส่าห์สละตัวสละเวลาในการมาดูแลคนป่วยคนไข้แม้เขาจะได้ผลตอบแทนแต่ผลตอบแทนนั้นมันเทียบไม่ได้กับเวลาที่เขาต้องเสียสละในการที่เขาเนี่ยสละเวลาจากการอยู่ในครอบครัวต้องสละมาเพื่อผู้ป่วยในโรงพยาบาลมันเกินกว่าเงินเดือนที่เขาได้รับในปัจจุบันด้วยซ้ำนั่นจึงเรียกว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่มีการเสียสละเพื่อประชาชนในประเทศชาติบ้านเมืองดังนั้นขอให้เข้าใจในบุคลากรทางการแพทย์เช่นเดียวกันว่าเขาก็มีความเหนื่อยยากในการดูแลประชาชน พยาบาลกับหมอมันไม่ใช่งานบริการเพียงอย่างเดียวแต่มันคืองานบริบาลบริบาลผู้คนที่ป่วยเจ็บได้ไข้ต้องพยายามดูแลทุกอย่างทุกประการเราต้องเข้าใจเขาในบริบทนี้ด้วยดังนั้นทั้งหมอพยาบาลก็ต้องดูแลคนไข้ด้วยความเมตตาคนไข้เวลามาโรงพยาบาลก็ต้องหาหมอหาพยาบาลด้วยความเมตตาต่อหมอพยาบาลด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นทั้งสองฝ่ายต้องอาศัยคุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่มีความเมตตาต่อกันและกันเสมออะไรหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยได้ก็ให้อภัยนำหลักธรรมมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุด อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขไว้ได้ดีให้นานที่สุดใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามอัตภาพแห่งการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ขอขอบพระคุณอาจารย์เบียร์เป็นอย่างสูงเลยนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญอาจารย์แพทย์หญิงพัชริดาสุขที่ไทยขึ้นกล่าวปิดการบรรยายครับเรียนเชิญครับ